สาวสาวบึงกาฬสาวสาว ขึ้นไปเลย
สาว
อืม อันนี้มันมันต่ำลงหรือมันสูงขึ้น
ต่ำลง ต่ำลง
ต่ำมันบ่เออ อ่ามองเนี่ยครับ คิดคิดนอกใจไปเป็นอื่นเนี่ย ตรงเนี้ยมันต่ำครับ สาวบึงกาฬเหงาใจหนุ่มโพนพิสัยคิดนอกใจไปเป็นอื่น อื่น อ่าตอนตอนตอนนี้ยุกิลงลงเดี๋ยวขอขอท่อนแรกไหมนะครับ
ค่ะ
มองเนี่ยหนุ่มหนุ่มโพนพิสัยเนี่ยเออมันมันต่ำแต่ว่ามันโอเคอยู่มันได้อยู่
หนุ่ม ค่ะ
ครับ โอเคมองนี่ อ่ะ นอนแต่แข้งสะอื้นเนี่ยโอเคเครียดให้คนโพนพิสัยบ่เศร้า เครียดโอเคมองนี่ ข้าว ข้าวบ่กินนี่ตรงนี้
ข้าว ข้าว
อ่ะโอเค ท่อนแรกครับไปเลยเด้อฮะถ้าอ้ายบ่บอกให้หยุดก็ร้องต่อเลยเด้อครับ
ค่ะ
เหงาเหงา
สาวบึงกาฬเหงาใจ
สาวคิด
คิด
อืมคิดขึ้นมาคิดขึ้นมามันเศร้า
คิด คิด
คิด
คิด
เออ
คิดขึ้นมา
คิดยาวๆเออ
คิดคิด
คิดขึ้นมาคิดขึ้นมา
คิดขึ้นมามันเศร้า
มันเศร้า อืม สาวบึงกาฬอืมคิดขึ้นมา
สาว คิด
คิดขึ้นมาสาวบึงกาฬ
คิด สาวบึงกาฬเหงาใจ
คิดขึ้นมามันเศร้าเห็นบ่มันสิ
คิดขึ้นคิดขึ้นมามันเศร้า
เออมันมันสิ อ่ามันมันสิคล้องจองกันกับท่อนแรกนะ
ค่ะ
โอเค อันแรกอะดีแล้วครับประมาณนี้แหละ
นอนตะแคงสะอื้นเครียด
อ่า อีกรอบอีกรอบครับ ดีแล้วดีแล้ว
สาวบึงกาฬ
มันตกตั้งแต่ หนุ่มโพนพิสัยเขาลืมมองนี่ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่พี่แล้วโอเค อ่าเริ่มนี่นะ เริ่มสาวบึงกาฬเหงาใจหนุ่มโพนพิสัยอยู่กับใครบ่มามอง
ค่ะ
ครับ
ลืมพูดทอ
ท้ายมันอีกหน่อยตรงลืมพูดทอกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อีกรอบนะ <laughs> เอาไหมเอาไหม ทีนี้ขอเก็บตรงนี้หน่อยครับสาวบึงกาฬเหงาใจนี่ตรงนี้ใหม่อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
สาว
สาว
อืม
น้อง
พี่พี่ขอ ท่อนแรกใหม่นะครับ ตรงคิดขึ้นมามันเศร้าข้าวบ่กิน คอควายมันบ่ค่อยชัดปานใด ครับ คือจั่งคือจั่งเราพยายามสิลบบ่ให้มัน คักคักโพดอะนะครับ โอเค อืม